มีศรัทธามาก ในเมื่อขณะที่สร้างพระอุโบสถตอนเย็นวันหนึ่งท่านเดินไปดูนายช่าง เห็นนายช่างซื้อหมูบ้างซื้อเนื้อบ้างกินวันละเล็กวันละน้อยไม่มากรู้สึกว่าจะเป็นคนเขียมเขียมคือว่าไม่มีค่าจ้างเขาอ่อน ก็กินกันตามอัตภาพที่จะพึงหาได้ ท่านก็เลยบอกพวกนายช่างบอกว่านี่พวกแกมาทำงานวัด แกจะมาซื้อกลับกินทำไม ปลาในสระเยอะแยะไป ทำไมแกไม่ไปตกมากิน นายช่างก็บอกว่าปลาวัดบาปก็รับ เนื้อปลาไม่ใช่ปลาวัดก็บาปแต่ผมก็หาอยู่บ้านผมก็หาแต่ปลาวัดแต่ผมถือครับผมไม่กินแล้วผมบาปมาก หลวงพ่อสุ่นท่านก็บอกว่าปลาวัดคือปลาถ้าปลาที่อื่นมันอาจจะบาปถ้าปลาในสระของวัดเนี่ยกินไม่บาป ถ้าแกกำลังก่อสร้างอยู่อย่างนี้นะ เพราะไอ้ผลบุญที่แกสร้างพระอุโบสถเนี่ยมันมากกว่า อุโบสถหลังนี้เป็นอุโบสถใหม่นะเพราะหลังเก่ามันทรุดโทรมมากท่านสร้างท่านสร้างแทนขึ้นมาใหม่ หลังเก่าก็ยังไม่ได้รื้อ ท่านบอกว่าอนุญาตนะก็แกจะกินได้ทีหลังไม่ต้องไปซื้ออะไรก็มากินเอาปลาในสระกินฉันรับรองว่าไม่บาป เพราะว่าเป็นปลาวัดอีกอย่างหนึ่งว่าคนที่ทำงานวัดกินปลาวัดได้คนในช่างก็เชื่อ เพราะว่าตามธรรมดาไม่ค่อยจะมีอะไรกินอยู่แล้ว ถึงตอนเย็นท่านก็บอกว่าเอาเบ็ดเกี่ยวเหยื่อก็ อะไรก็ได้หาเนื้อที่มันตายตายแล้วไอ้เป็นผัก จะเป็น เนื้อหรือจะเป็นเศษปลาและอะไรเกี่ยวเบ็ดโยนไปในสระ พอโยนไปสักใจเดียวก็ปลากดปลาขาวตัวใหญ่กินเบ็ด แล้วก็ดึงเข้ามา แล้วก็เอามาทำเป็นอาหารกิน พวกคณะช่างกินปลาในสระจึงกว่าจะสร้างโบสถ์เสร็จ ขณะที่กินปลาได้ไม่กี่วันรู้สึกอุจจาระที่ถ่ายมามีสีเขียว เขาก็แปลกใจไปถามหลวงพ่อหลวงพ่อบอกว่าไม่เป็นไรแล้วก็ไอ้ปลาในสระมันไม่มีกับข้าวไม่มีอาหารอย่างอื่นกินไม่กินแต่ไคร่น้ำกินแกกินเข้าไปขี้มันก็เขียวที่ นี่มาหลังจากสร้างอุโบสถเสร็จท่านก็ประกาศนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ใครจะกินปลาในสระไม่ได้นะถ้ากินแล้วจะเป็นโรคเรื้อนอ้าว คนก็กลัววาจาศักดิ์สิทธิ์ของท่าน แล้วก็นายช่างถามว่าพวกผมจะเป็นไหมบอกว่าแกกินก่อนแล้วไม่เป็นนะต่อต่อไปนี้แกกินแล้วเป็นโรคเรื้อนถามว่าเป็นเพราะอะไร ท่านก็เลยบอกว่าข้าโกหกให้แกกินใบไม้ ถ้าเสกใบไม้เป็นปลาไว้ กินอร่อยไหมวะท่านถาม นายช่างบอกว่ารสชาติมันก็เหมือนปลาธรรมดาบอกนั่นแหละปลาวิชามันเป็นอย่างนั้นมีการเสกใบไม้ผลที่สุดท่านก็หยิบใบไม้มาใบ ถามแกเชื่อไหมแล้วว่าเขาทำใบไม้เป็นปลาได้ นายช่างบอกก็เชื่อเหมือนกันนะครับแต่อยากเห็น ท่านก็เลยหยิบใบไม้มาใบใส่ลงไปในขันน้ำปรากฏว่าเป็นปลาว่ายฝอ ตัวนายช่างหัวเราะกันใหญ่บอกแม่หลวงพ่อไม่รู้เลยผมไม่รู้ว่าหลวงพ่อให้กินใบไม้ไม่งั้นผมกินใหญ่เลย ทีแรกผมนึกว่าปลาจริงๆผมไม่กล้าจะตกกันมากินมากๆเพราะกลัวมันจะบาปมากไอ้บาปกับบุญที่สร้างโบสถ์มันจะไม่พอกันท่านก็หัวเราะชอบใจ นี่เป็นปาฏิหาริย์ของหลวงพ่อสุ่นซึ่งเป็นพระอุปัชฌายะของหลวงพ่อปานปรากฏว่าเป็นพระได้ปัญญาเหมือนกัน